สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ วันนี้เรามีเซอร์ไพรส์จากผู้ใหญ่ใจดีนะคะเขาเรียกว่า <coughs> สนับสนุนเครื่องสำอาง <laughs> สนับสนุนเครื่องสำอางนะคะ โอ้โห ให้งบมานะคะ เราก็ไปซื้อมาแล้วนะ เราไปซื้อเครื่องสำอางมาแล้วนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นที่เขาเรียกว่าฟองน้ำนะ ไว้นี้แป้งค่ะ ไว้ตบแป้ง นี่ค่ะ อันนี้เป็นชิ้นที่หนึ่ง อันนี้เขาบอกว่าแต่งหน้าแล้วสามารถใช้สเปรย์ฉีดนะ นี่นะคะ ใช้สเปรย์ฉีดพ่นบนหน้าเพื่อให้เครื่องสำอางติดทนนาน ต่อไปเป็นแปรงนี่ค่ะ แปรงนะคะ ปัดแก้ม สามชิ้นแล้วนะเนี่ย สามชิ้นแล้วนะ อันนี้น่าจะเป็นกิ๊บเนาะ กิ๊บนะคะ เขาแถมมาให้ติดผมแบบนี้ เนี่ยติดผมแบบนี้นะ เวลาเราจะทาแป้งหรืออะไรเงี้ย สามารถติดผมได้ อันนี้ก็แถมมา อันนี้ก็ซื้อแป้งมาสองตลับเลยนะ FC นะ ซื้อยี่ห้อไม่เหมือนกันด้วยนะ อันนี้ก็แป้งสองตลับนะคะ เป็นแป้งพับ อันนี้ก็แป้งพับนะ อีกตลับหนึ่งนะ ซื้อเป็นสองตลับเลย แล้วก็อันนี้ที่ปัดแก้มนะคะ เพื่อแบบว่าให้แก้มมันมีออร่า อันนี้ที่ทาขนตาขอบ โอ้ ที่ทาขอบตา อันนี้ที่ปัดแก้มนะคะ สีส้ม อันนี้เหรอคะ อันนี้เป็นแบบว่า ปิดขอบตานะคะ ปิดริ้วรอยอะไรประมาณนี้นะคะ จ้ะ ไม่รู้เขาเรียกอะไร อันนี้ลิปสติกค่ะ สีแดง แดงแจ๊ดแป๊ดแป๊ดเลยนะคะ รู้สึกว่าจะติดทนเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ย บอกเจ้าของร้านว่าเอาแบบทนทนหน่อยนะ อันนี้เขาก็เอาแบบสีแดงมาให้อีกนะ นี่นะคะ เพราะว่าให้มันครบงบ เขาเรียกว่าใช้เงินเป็นนะ นี่ อันนี้ก็เป็นลิปสติกสีส้มนะคะ เอามาสองแท่งนะ เป็นสีแดงนะ ก็ให้ยายสมรหนึ่งแท่งนะ ให้ยายสมรหนึ่งแท่ง สีแดงเนาะนะคะ อันนี้ก็เป็นที่ปัดแก้มนะคะ เป็นสีชมพูนะคะ นี่ เนี่ย สีชมพูกับสีเนี้ย เนี่ย ไม่รู้ก็เรียกสีอะไรนี่ เนี่ย คล้ายๆ สีชมพู สีส้มๆ นี่แหละนะคะ นี่เป็นที่ปัดแก้มแบบรุ่นใหม่นะ สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ แบบรุ่นใหม่เนาะ แล้วก็อันนี้แป้งพับก็แถมมาให้นะคะ นี่ แป้งพับก็แถม อันนี้เขาแถมมาให้นี่ นี่ น่ะ เออเขาแถมลิปสติกมาให้อีกนะนี่เขาแถมลิปสติกมาให้อีกแท่งหนึ่งโอ้โห นะเพราะเราซื้อเยอะไงเขาก็เลยแถมเยอะ อันนี้ก็ ที่เขียนคิ้วนะคะนี่ที่เขียนคิ้วค่ะที่เขียนคิ้วสวัสดีค่ะ พี่เกวลินคุณ NG นะค่ะนะ เออวันนี้เรามีอะไรมาอวด FC อ่ะหมดหรือยังหมดหรือยังอันนี้เป็นที่แบบว่า เวลาเราทาตรงนี้ขอบตาเสร็จเราก็จะมีไฮไลท์ขอบตา อันนี้เป็นไฮไลท์ขอบตานะนี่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 นะเพื่อให้สวยงาม อันนี้ไฮไลท์ขอบตาเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบ อันนี้เป็น ครีมรองพื้นเจ้าหญิงค่ะอันนี้ก็จัดมา3นะใช้ดีบ้างเหมาะกับผิวแอนนะแอนชอบใช้เนี่ยครีมรองพื้นของเจ้าหญิงนะคะ นี่ แล้วมีอะไรอีก เออนี่เจ้าของร้านเขาก็แถมลิปมาให้เราด้วยนะนี่แถมลิปอีก <laughs> แถมลิปอีกนะคะจ้ะ นี่แล้วก็แถมลิปอีกนะแถมลิปมันอีกโอ้โหแถมเยอะมาก แล้วก็แถมถุงผ้าให้เราอีกนะ เออ โอ้อะหมดหรือยังเนาะ น่าจะหมดแล้วแหละ น่าจะหมดแล้วแหละนะ ตอนนี้เราก็อะไรที่เราไม่ได้ใช้เราก็จะ เก็บทิ้งเนาะนะเพราะว่าเราจะได้ใส่ของใหม่ เราจะได้ใส่ของใหม่ไป เนาะเอออะไรที่เราไม่เอาเราก็เอาออก นี่นะคะ FC เยอะมากเลยนะคะ นี่ เยอะมากๆเลยนะคะต้องขอบคุณ พี่นางมารนะคะจ้ะอันนี้ค่ะก็เพิ่นก็ ให้งบไปซื้อเครื่องสำอางไว้ใช้ <laughs> นะขอบคุณพี่นางมารนะคะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะนี่นะคะได้ ไปซื้อมาแล้ว นี่ค่ะนี่ก็ใช้นี่ก็ลูกก็ใช้ด้วยนะคะจ้ะนะ เผื่อลูกก็ใช้ด้วย นี่ เยอะมากเยอะมากเลยทุกคน อ่ะต่อไปนะคะเราก็จะ มาแต่งหน้านะคะทุกคน <laughs> เราก็ แต่งหน้าก่อนนะ บางทีเราก็ไม่ได้แต่งหนาแต่งอะไรหรอกค่ะเราก็แต่งแบบบางๆนะคะไม่ได้แต่งหนาแต่งอะไรเนาะค่ะ นะ เอา ลืมซื้ออะไร ลืมซื้ออันนี้ โอ้พี่น้อง เออ นะ เดี๋ยวครีมกันแดดเราไปไหนนี่ ครีมกันแดดเราอยู่เลย ครีมกันแดดนะคะ โอ้โห มาเป็นฟ่อนเลย เราซื้อมาเราก็ใช้เลยนะคะ น้องเอ็นทากันแดดด้วยนะจ้าทากันแดดน่าจะไม่ขึ้นฝ้าทาแล้วค่ะกันแดด กันแดดของ TP Skin ค่ะ นี่นะคะ กันแดดของ TP Skin นะคะเพราะเรามีใช้อยู่ทุกวันอยู่แล้วนะคะ เมื่อกี้ทาครีมกันแดดไปแล้วเนาะ อันนี้ แบบปกปิดปกปิดปกปิดนะคะ นี่แบบปกปิด แอนก็ไม่ใช่ว่าจะแต่งแบบ ให้แบบอะไรอย่างนี้หรอกนะคะพี่กัญจมนสวัสดีคนสวยสวัสดีค่ะพี่กัญจมนนะคะ จ้ะ เนาะ แล้วก็แต่งให้แบบดูดีค่ะ ไม่ต้องแบบ หนาเยอะค่ะนะคะ นะเมื่อกี้ก็เห็นคลิปเสือพาไปเด้งมาแล้ว นะไปรับป้าไทยบ้าน เนาะป้าไทยบ้านมาถึงแล้ว เสือจะได้มีนอนบ้านแล้วตอนนี้ <laughs> เสือย้ายกลับมานอนบ้านแล้วคืนนี้ <laughs> อาดัมสวัสดีค่ะ <laughs> หลังจากที่ <laughs> ร้อนเร่พเนจรนอนอยู่ข้างนอก <laughs> นะคะ เสือก็จะได้กลับมานอนบ้านแล้วเย็นนี้นะ เพราะว่าป้าไทยบ้านมาแล้ว แอนก็จะใช้แป้งเบอร์ 112 128นะคะ แอนจะใช้เบอร์แป้ง128เราแต่งหน้าให้ เจ้าของที่เขาสนับสนุนเราเนาะป้าไทยบ้านแกถึงบ้านใหม่ไม่ใช่เหรอ เออซื้อบ้านใหม่เหรอใครซื้อบ้านใหม่ ฮะใครซื้อบ้านใหม่ป้าไทยบ้านซื้อบ้านใหม่เหรอคุณแม่นามิโกะสวัสดีค่ะคุณแม่ นะคะ แต่งหน้าอยู่ค่ะ ค่ะ แบบพอไปวัดไปวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่สวัสดีค่ะไม่ได้แต่งแบบว่าโอ้จะต้องแบบ เยอะอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะจ้ะ นะ ให้เจ้าของเขาเห็นว่าเออเนี่ยเราซื้อมาเนี่ยเขาให้งบเรามาซื้อเนี่ย นะเราก็ใช้จริงนะ เราซื้อจริงนะแล้วเราก็ไม่ได้งุบงิบงบเลยนะ เขาให้เรามาเท่าไหร่เราซื้อหมดเลย แล้วเราก็ส่งสลิปไปให้เขาดูด้วยนะ ขอบคุณพี่นางมารนะฮะ อันนี้ก็ซื้อมาใหม่แล้วก็คือ วันนั้นน่ะลืมซื้อนะแอดแอนน่ะลืมซื้อ พอดีเมื่อวานเนาะ เมื่อวานนางมาก็ให้งบมา ไปซื้อเครื่องสำอาง ซื้อมาก็ได้ใช้ค่ะก็ใช้กับลูกนี่แหละ นะ ลิปสติกก็มีทั้งสีแดงสีส้ม นะ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแบบพวกแบบว่า พอเราทาเสร็จแล้วเนาะเขาจะเป็นแบบ ตรงเนี้ยไฮไลท์อย่างเงี้ย ไฮไลท์ขอบตาอะไรประมาณนี้ นะคะ อ่ะที่ปัดแก้มที่ปัดแก้ม ที่ปัดแก้มนะคะ นี่ใหม่เลยนะเนี่ย แกะกล่องใหม่เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราวันนี้เราจะเอาแก้มสีส้มเนาะ อันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์แก้ม นะให้แบบว่า ลูกสาวเขาให้แอนไม่เห็นชอบยืนไลฟ์สดเลย ลูกสาวเขาให้แอนไม่เห็นชอบยืนไลฟ์สดเลยนะจ้ะคือแต่ละคนเขาไม่เหมือนกัน บังคับเขาไม่ได้นะ FC นะเออ อ่ะ นี่ค่ะไฮไลท์ เอองามเนาะ ต่อไปเราก็จะใช้ลิปสีส้มนะ นี่ลิปสีส้ม เห็นไหมเรามีลิปสีส้ม งามเตะ <laughs> งามแล้วพี่น้อง อ่ะ พอเราใช้เสร็จแล้ว แต่เรายังไม่กรีดขอบตุ้งขอบตาเราไม่กรีดนะเพราะว่าถ้าเราไปออกงานเราค่อยกรีด หลังจากที่ทาเครื่องสำอางเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เขาบอกว่าให้พ่นหน้าเลยนะคะ อันนี้ทำมาจากมะพร้าว ใส่เขาสกัดจากมะพร้าวนะคะ พอฉีดไปปุ๊บมันหอมเลย มันหอมกลิ่นมะพร้าวมาเต็มๆเลยพี่น้องนี่ นี่นะคะจ้ะ อ่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่อันนี้ก็กระเป๋าเครื่องสำอางเราเต็มเลยนะก็ขอบคุณนะขอบคุณพี่นางมารอีกรอบหนึ่งนะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ